สวัสดีครับ ผมกมลเผ่าสวัสดิ์กับผลงานที่ชื่อว่า Station หรืออีก ชื่อหนึ่งคือสถานีสามย่านสวนหลวงนะครับ ความเป็นมาของงานชิ้นนี้เนี่ยมันมีจากลักษณะที่ จากประสบการณ์ของผมเองที่เคยคุ้นเคยกับพื้นที่สามย่านนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นนิสิต ตอนเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ มีจากประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ย ในหลายๆส่วนเนี่ยผมเห็นว่าทางกายภาพของตัวพื้นที่เองในในย่านสามย่านเอง แล้วก็สวนหลวงเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลง ตามความเจริญนะครับ นอกเหนือจากความเจริญแล้วก็การขยายตัวของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทำให้ลักษณะของความทรงจำ ในสิ่งที่ ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีลักษณะของความแตกต่างเกิดขึ้น สำหรับคนหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เคยคุ้นเคยอยู่ใน ย่านสามย่านไม่ว่าจะเป็น บุคลากรหรือเป็นนิสิตหรือเป็นศิษย์เก่านะครับ อาจจะห่างเหิน ไม่ได้กลับมาในพื้นที่นี้เนี่ยสักสิบปียี่สิบปีนะก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆจากสิ่งที่คุ้นเคยเนี่ยก็จะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไม่ว่าจะการย้ายตลาดหรือแม้แต่ว่าสิ่งร้านอาหารที่เคยอยู่ในฝั่งที่ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็น เป็น จามจุรีสแควร์เองเนี่ยแต่เดิมก็เป็นชุมชนที่มีร้านอาหารอยู่ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งทางกายภาพนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งในฐานะที่ <coughs> ผมเองเนี่ยผมผมคิดว่า ประชาชนที่อยู่ในชุมชนสามย่านโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็เป็นส่วนที่ ขยายตัวมาจากเยาวราชซึ่งมีความหนาแน่น แล้วก็การขยายตัวเหล่านั้นเนี่ยก็ก็เริ่มกระเถิบออกมาเป็นฝั่งหัวลำโพง แล้วก็มาถึงสามย่าน ทีนี้ในชุมชนสามย่านที่มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือ การทำธุรกิจเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีการเช่านะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นการเข้ามาอยู่ของชุมชนในลักษณะของการอาศัยในลักษณะของ ที่อยู่อาศัยกับการค้านะครับ อันนั้นคือเป็นส่วนส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ คิดถึงแต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือ ชุมชนขนาดใหญ่ของคนที่อยู่ในย่านสามย่านเอง หรือแม้แต่ว่าสวนหลวงเองนะครับ ขยายขอบเขตอาจจะลามไปถึงแถวสยามสแควร์ ก็จะมีลักษณะของ เช้าไปเย็นกลับเนี่ยเยอะมาก เนื่องจากชุมชนเหล่านี้เนี่ยก็จะ เป็นชุมชนของนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ ซึ่ง ซึ่งเช้ามาเรียนเย็นกลับไปนะครับ ก็จะทั้งมาเรียนหนังสือ ซึ่งมีโรงเรียนและ วิทยาลัยนะครับต่างๆมากมายในในเขตนี้ เพราะฉะนั้นนอกจากนอกเหนือจากนักเรียนแล้วนิสิตนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วเนี่ยก็ยังมีคนที่เข้ามาทำงาน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร ทางมหาวิทยาลัยเองบุคลากรของโรงเรียนต่างๆรวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับครูบาอาจารย์ที่ ที่คนเหล่านี้เนี่ยก็ มีความคุ้นเคยแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของของจะเรียกว่าเป็นคนในพื้นที่ สามย่านเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ลักษณะของการไปไปมามาเนี่ยกับสิ่งที่แม้แต่มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแต่ก็เป็นบ้านเรือนที่ เช่าอยู่ในพื้นที่ของจุฬาสำหรับผมแล้วเนี่ยคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเองหรือคนที่มาเช้าไปเย็นกลับเนี่ย มีลักษณะผมผมเลยเกิดแรงบันดาลใจที่พูดถึงเรื่องของความเป็น station หรือสถานีเพราะว่า ในการพูดถึง station หรือสถานีเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคน มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปพักคอยแล้วก็เมื่อมีการเดินทาง ก็จะ ไปไม่ว่าจะมาตอนเช้ากลับตอนเย็นหรืออย่างไรก็ตามไอเดียเหล่านี้มันเป็นจึงเป็นไอเดียที่ทำให้เกิดถึงความคิดในเรื่องของ station นี่ในในจากตรงนั้นแล้วในลักษณะของตัวผลงานเนี่ยผมได้ไอเดียของความเป็นสถานีในลักษณะของกึ่ง คล้ายๆคลึงกับ ป้ายรถประจำทางแต่ก็ไม่เหมือนเลยทีเดียวแต่เป็นลักษณะของความเป็นซุ้มชั่วคราวนะครับคนเข้าไปอยู่ภายในได้แล้วก็แล้วก็ไม่สามารถอยู่ได้นานเพราะอาจจะเป็นเพราะตัวสถาปัตยกรรมเองหรือตัวซุ้มของมันเองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ เป็นที่อยู่อาศัยในระยะยาวมีภาวะของลักษณะของความเป็น กึ่งกึ่งสถานีหรือป้ายรถเมล์อย่างที่ที่ไอเดียที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจากตัวลักษณะของตัวงานที่เกิดขึ้นเนี่ยผมได้สร้างเป็นลักษณะของซุ้มที่ดูเหมือน ป้ายรถเมล์แต่ก็ครอบคลุมด้วยลวดลายที่เป็นลายมงคลของจีนเพื่อที่จะเชื่อมโยงกับความเป็นพื้นถิ่นของผู้ที่อยู่อาศัย ในในพื้นที่สามย่านในลักษณะของความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในตัวผลงานเนี่ยจะมีลักษณะของการเชื้อเชิญให้ผู้ชม เข้ามามีส่วนร่วมคำว่าส่วนร่วมในที่นี้คือเข้าไปอยู่ในตัวงานนะครับแล้วมองออกไปการที่มองออกไปเพื่อที่จะมองกลับไปสู่ตัวพื้นที่ของความเป็นสามย่านหรือสวนหลวงนะครับในลักษณะของ landscape ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีมีท่อที่ทำให้ผู้ชมสามารถที่จะฟังเสียงผ่านท่อก็จะมีลักษณะของการดึงบรรยากาศของ ของบรรยากาศโดยรอบในลักษณะของ soundscape เข้าไปอยู่ในผลงาน เพราะฉะนั้นในในตัวผลงานเองเนี่ยจึงมีลักษณะของการกระตุ้นให้ผู้ชมเข้าไปมีประสบการณ์ หรือแม้แต่ลักษณะของการกระตุ้นจากประสบการณ์ที่คนเคยคุ้นเคยกับพื้นที่ สามย่านและสวนหลวง นะครับ เพราะฉะนั้นในงานชิ้นนี้จึงเป็นผลงานที่สามารถดูจากภายนอกก็จะมีลักษณะของการกระตุ้นเตือนของโครงสร้างภายนอก กับการที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ภายในก็จะค่อนข้างที่จะเป็น ลักษณะของตรงกับความคิดที่ต้องการให้ผู้ชมเข้าไปนั่งภายในตัวงานแล้วมองออก มาสู่ภายนอกเพื่อจะเห็นบรรยากาศของพื้นที่ landscape ผ่าน ลักษณะของฟิลเตอร์ที่เป็นสีชมพู โดยที่ โดยที่ผู้ชมสามารถมองเห็น landscape โดยอาบของสี ที่เคลือบ พื้นที่ของสามย่านเอาไว้ รวมถึงกระตุ้นจากเสียงที่มาจาก โดยรอบบริเวณที่เป็นลักษณะของ ambient